สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้พี่มีนิทานแสนสนุกและอบอุ่นหัวใจมาเล่าให้ฟัง เรื่องราวของสองพี่น้องที่น่ารักคู่หนึ่ง เด็กหญิงตัวน้อยแสนซนที่ชื่อว่า น้ำใส และพี่ชายที่แสนดีของเธอ พี่สายลมค่ะ พร้อมจะเข้าไปในโลกของพวกเขากันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะ การละครั้งหนึ่ง ไม่นานเท่าไหร่ ณ บ้านไม้หลังเล็กๆ ที่ตั้งอยู่อย่างอบอุ่นริมชายป่าใหญ่ บ้านหลังนี้ทาสีฟ้าอ่อนสบายตา มีสวนดอกไม้เล็กๆ ที่คุณแม่ดูแลเป็นอย่างดี ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ ที่นี่คือบ้านของเด็กสองคน คนแรกคือ น้ำใส เด็กหญิงตัวน้อยวัย 5 ขวบ ผู้มีดวงตากลมโตเป็นประกายเหมือนหยดน้ำค้างยามเช้า สมกับชื่อของเธอ น้ำใสมีแก้มยุ้ยๆสีชมพูระเรื่อ และผมเปียสองข้างที่ชอบกระเด้งกระดอนไปมาทุกครั้งที่เธอวิ่งเล่น ความซุกซนและความอยากรู้อยากเห็นของน้ำใสมีมากมายจนล้นปรี่ออกมาจากดวงตาคู่นั้นเสมอ และอีกคนคือ พี่สายลม พี่ชายวัย 8 ขวบของน้ำใส พี่สายลมเป็นเด็กชายที่ใจดี อ่อนโยน และมีความรับผิดชอบสมกับเป็นพี่ชายคนโต เขามักจะคอยดูแลน้องสาวตัวเล็กของเขาอยู่ไม่ห่าง เหมือนสายลมที่คอยโอบอุ้มทุกสรรพสิ่งอย่างแผ่วเบา เช้าวันหนึ่ง แสงแดดอุ่นๆ สาดส่องลงมาปลุกทุกชีวิตให้ตื่นขึ้น คุณพ่อกับคุณแม่กำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมของเพื่อจะนำไปขายที่ตลาดในเมือง ก่อนจะออกจากบ้าน คุณแม่ได้หันมาย้ำกับเด็กทั้งสองว่า สายลม น้ำใส อยู่บ้านดูแลกันดีๆ นะลูก อย่าพากันเข้าไปเล่นในป่าลึกนะจ๊ะ โดยเฉพาะป่าสายรุ้งที่อยู่หลังบ้านเรา มันทั้งลึกและอาจมีอันตรายได้นะลูก ครับ ค่ะ เด็กทั้งสองรับคำพร้อมกันอย่างแข็งขัน พี่สายลมนั่งลงที่ชานบ้าน เริ่มต้นสานปลาตะเพียนจากใบมะพร้าวที่คุณพ่อสอน ส่วนน้ำใส หลังจากวิ่งเล่นไล่จับลูกหมาในสวนจนเหนื่อย เธอก็ทิ้งตัวลงนอนแผ่หลาบนพื้นหญ้าเขียวขจี ดวงตากลมโตของเธอมองเหม่อไปยังแนวป่าทึบที่อยู่ถัดจากสวนหลังบ้าน ป่าสายรุ้งที่คุณแม่พูดถึง ช่างดูลึกลับและน่าค้นหาเสียนี่กระไร ทันใดนั้นเอง มีบางสิ่งที่ส่องประกายแวววาวบินผ่านสายตาของน้ำใสไป มันคือผีเสื้อตัวใหญ่ ใหญ่กว่าที่เธอเคยเห็นมาทั้งชีวิต ปีกของมันไม่ได้มีแค่สีเดียว แต่กลับเปล่งประกายสีรุ้งระยิบระยับราวกับอัญมณีต้องแสงอาทิตย์ มันบินวนเวียนอยู่บนพุ่มดอกไม้ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆ บินหายลับเข้าไปในเขตของป่าสายรุ้ง พี่สายลม พี่สายลมดูนั่นสิ ผีเสื้อสีรุ้ง น้ำใสกระเด้งตัวลุกขึ้นยืน ชี้มือเล็กๆ ของเธอตามทิศที่ผีเสื้อบินไป ดวงตาของเธอเป็นประกายยิ่งกว่าเดิม พี่สายลมละสายตาจากปลาตะเพียน พี่มองไม่ทันน่ะน้ำใส สงสัยมันจะบินเข้าไปในป่าแล้วล่ะ หนูอยากได้ หนูอยากเห็นใกล้ๆ น้ำใสพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น เธอดึงแขนเสื้อพี่ชายออดอ้อน ไม่ได้นะน้ำใส คุณแม่บอกว่าห้ามเข้าไปในป่าลึกไง เดี๋ยวก็หลงทางหรอก พี่สายลมปฏิเสธอย่างหนักแน่น แต่น้ำใสผู้ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆ ทำหน้ามุ่นอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะฉีกสิมกว้างและพูดว่า เราไม่ได้เข้าไปลึกซะหน่อย แค่ตรงปากทางนี่เอง แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับออกมาแล้ว นะคะ พี่สายลม หนูอยากเห็นผีเสื้อตัวนั้นจริง ๆ นะ แววตาอ้อนวอนของน้องสาวทำให้หัวใจของพี่สายลมอ่อนยวบลงเสมอ ก็ได้ แต่แค่แป๊บเดียวนะ ห้ามวิ่งไปไกลนะน้ำใส เย้ พี่สายลมใจดีที่สุดในโลกเลย พูดจบ ร่างเล็กๆของน้ำใส ก็วิ่งต๊อกแต๊ะต๊อกนำหน้าพี่ชายมุ่งตรงไปยังชายป่าทันที โดยไม่รอให้พี่สายลมได้ทัดทานอะไรอีก เมื่อก้าวเท้าแรกเข้าไปในป่าสายรุ้ง บรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไปทันที จากแสงแดดเจิดจ้าภายนอก กลายเป็นแสงแดดที่ลอดผ่านใบไม้ทึบลงมาเป็นลำ ดูราวกับมีม่านแสงสีทองกั้นอยู่ อากาศข้างในเย็นสบายและชื้นกว่าข้างนอก มีเสียงรีดเรไรและเสียงนกร้องประสานกันเป็นดนตรีแห่งพงไพร ว้าว สวยจังเลย น้ำใสอุทานเบาๆ เธอหยุดวิ่งแล้วค่อยๆเดินย่องไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง นั่นไง อยู่นั่นไงพี่สายลม น้ำใสชี้มือเล็กๆของเธอไปทางที่ผีเสื้อสีรุ้งกำลังเกาะอยู่บนดอกไม้ป่าสีม่วงสดใสอยู่ไม่ไกล สองพี่น้องค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ๆอย่างเงียบเชียบที่สุด น้ำใสยื่นมือเล็กๆของเธอออกไป หวังว่าจะได้สัมผัสปีกอันงดงามนั้น แต่ทันทีที่ปลายนิ้วมือของเธอเกือบจะถึงตัวมัน เจ้าผีเสื้อก็ขยับปีกบินหนีลึกเข้าไปในป่าอีกครั้ง อ้อย หนีไปอีกแล้ว น้ำใสกระทืบเท้าอย่างขัดใจ ตามไปอีกนิดนะพี่สายลม อีกนิดเดียวจริงๆ แล้วแล้วอีกนิดเดียวของน้ำใส ก็พาพวกเขาทั้งสองเดินลึกเข้ามาในป่ามากขึ้นเรื่อยๆ ลึกเข้ามาจนไม่เห็นแสงสว่างจากชายป่าที่เดินจากมาอีกต่อไปแล้ว ต้นไม้รอบตัวเริ่มดูแปลกตามมากขึ้น บางต้นมีลำต้นบิดเกลียวราวกับขนมปัง บางต้นมีเถาวัลย์ห้อยระย้าลงมาเหมือนม่านลูกแบด มีดอกไม้รูปร่างประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ อยู่ทุกหนทุกแห่ง และที่สำคัญ ผีเสื้อสีรุ้งนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย พี่สายลม ผีเสื้อหายไปไหนก็ไม่รู้ น้ำใสพูดเสียงอ่อย เริ่มรู้สึกไม่สนุกเหมือนตอนแรก พี่สายลมมองไปรอบๆตัวด้วยความกังวล ไม่เป็นไรน้ำใส เรากลับกันดีกว่า นี่ก็เริ่มเย็นแล้วด้วย แต่เมื่อเขาหันหลังกลับไป ทางที่พวกเขาเดินมากลับดูไม่คุ้นเคย ทุกทิศทุกทางมีแต่ต้นไม้สูงใหญ่คล้ายกันไปหมด ราวกับว่าป่าแห่งนี้กำลังเล่นตลกกับพวกเขาอยู่ พี่สายลม หนูว่าเราหลงทางแล้วล่ะ น้ำใสพูดเสียงสั่นเครือ น้ำตาเริ่มคลอหน่วยตาคู่สวย พี่สายลมใจหายวาบ แต่เขาก็รีบตั้งสติในฐานะพี่ชายคนโต เขากำมือน้องสาวไว้แน่น ไม่เป็นไรนะน้ำใส ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพี่จะหาทางกลับเอง จับมือพี่ไว้แน่นๆ ถึงจะพูดให้กำลังใจน้องแบบนั้น แต่ในใจของพี่สายลมเองก็เริ่มหวาดหวั่นไม่แพ้กัน
ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลง แสงสีทองของป่าค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีส้มและม่วงเข้ม บรรยากาศเริ่มดูขรึมขลังและน่ากลัวขึ้นทุกขณะ น้ำใสเริ่มสะอื้นเบาๆ <laughs> หนูอยากกลับบ้าน หนูคิดถึงคุณแม่ พี่สายลมกอดน้องสาวตัวน้อยไว้แน่น ไม่ร้องนะคนเก่ง เดี๋ยวเราก็ได้กลับบ้านแล้ว เชื่อพี่นะ พวกเขาเดินอย่างไร้จุดหมายไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปหยุดอยู่ริมลำธารสายเล็ก ที่มีน้ำใสไหลเย็นจนมองเห็นกรวดหินใต้น้ำทุกเม็ด ทันใดนั้นเอง ทั้งสองก็ได้ยินเสียงที่นุ่มนวลและอ่อนหวาน ดังขึ้นมาจากที่ไหนสักแห่ง เด็กน้อยเอ๋ย เหตุใดพวกเจ้าจึงมาอยู่ในป่าลึกเพียงลำพังเล่า ทั้งสองสะดุ้งสุดตัว หันไปมองรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใครเลย ใครนะครับ คะ พี่สายลมตะโกนถามด้วยความกล้ากลัวกลัว สิ้นเสียงของเขา หมู่ผีเสื้อนับร้อยนับพันก็บินพลูออกมาจากพุ่มไม้ข้างลำธาร พวกมันมีสีสันงดงามแตกต่างกันไป แต่ที่โดดเด่นที่สุดคือผีเสื้อสีรุ้งตัวที่น้ำใสไล่ตามมานั่นเอง หมู่ผีเสื้อบินวนรวมตัวกันกลางอากาศ ก่อเกิดเป็นประกายแสงสว่างวาบ และเมื่อแสงนั้นจางลง ก็ปรากฏร่างของหญิงสาวผู้งดงาม ในชุดที่ทอจากปีกผีเสื้อหลากสีสัน เธอนั่งอยู่บนโขดหินขนาดใหญ่ ใบหน้าของเธอยิ้มอย่างเมตตา อย่าได้กลัวไปเลยเด็กน้อย ข้าคือราชินีผีเสื้อพันสี ผู้ดูแลป่าสายรุ้งแห่งนี้ น้ำใสตาโตจนลืมร้องไห้ไปเลย ท่านคือผีเสื้อตัวนั้นหรือคะ ราชินีผีเสื้อพยักหน้าเบาๆ ข้าเอง ข้าเห็นความอยากรู้อยากเห็นในแววตาของเจ้า จึงลองหยอกเย้าดูเล่น ไม่คิดว่าจะทำให้พวกเจ้าต้องหลงทางมาไกลถึงเพียงนี้ พี่สายลมรวบรวมความกล้าก้าวไปข้างหน้า ท่านราชินีครับ พวกเราอยากกลับบ้านครับ ท่านช่วยบอกทางพวกเราได้ไหมครับ ได้แน่นอนเด็กน้อย ราชินีผีเสื้อกล่าว แต่ป่าแห่งนี้มีกฎของมัน ทางกลับบ้านจะปรากฏแก่ผู้ที่มีจิตใจงดงาม และรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันเท่านั้น แล้วเราต้องทำยังไงเหรอคะ น้ำใสถามอย่างมีความหวัง เลยลำธารนี้ไปจะมีทุ่งดอกไม้ที่เรียกว่า ทุ่งนิทรา ในนั้นจะมีดอกไม้ชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าดอกไม้แห่งแสงจันทร์ มันเป็นดอกไม้เพียงชนิดเดียวในทุ่งที่จะไม่หลับไหลในเวลากลางคืน หากพวกเจ้าหามันพบ และทำให้มันเบ่งบานได้ แสงของมันจะนำทางพวกเจ้ากลับบ้านเอง ทำให้เบ่งบานหรอครับ แล้วเราจะทำได้ยังไงครับ พี่สายลมถามอย่างสงสัย ราชินีผีเสื้อยิ้มอย่างมีความหมาย นั่นคือสิ่งที่พวกเจ้าสองพี่น้องต้องค้นหาคำตอบด้วยตัวเองนะ จงใช้หัวใจของเจ้า แล้วจะพบหนทาง พูดจบ ร่างของราชินีผีเสื้อก็ค่อยๆ สลายกลายเป็นหมู่ผีเสื้อนับพันอีกครั้ง ก่อนจะบินหายลับไปกับความมืดของป่า ทิ้งไว้แต่เพียงสองพี่น้องที่ยืนงงๆ แต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังครั้งใหม่ พี่สายลมจูงมือน้ำใสข้ามลำธารตื้นๆ เดินทางต่อไปตามที่ราชินีผีเสื้อบอก ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงทุ่งกว้างที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาชนิด แต่ที่น่าแปลกก็คือ ดอกไม้ทุกดอกกำลังหุบกลีบหลับไหลในความมืด มีแต่แสงจันทร์นวลที่สาดส่องลงมาอาบทั่วทั้งทุ่ง โอ้โห ดอกไม้เต็มไปหมดเลย แล้วดอกไหนคือดอกไม้แห่งแสงจันทร์ล่ะพี่สายลม น้ำใสถามพลางกวาดตามองไปรอบๆ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ว่าเราคงต้องช่วยกันหา ทั้งสองเดินสำรวจไปทั่วทั้งทุ่งอันกว้างใหญ่ เวลาผ่านไปเนินนาน ความเหนื่อยล้าและความท้อแท้เริ่มกลับมาเยือนอีกครั้ง หนูไม่เห็นเจอเลย ทุกดอกก็ดูเหมือนกันไปหมด น้ำใสนั่งแปะลงบนพื้นหญ้า เริ่มจะหมดแรง พี่สายลมนั่งอยู่ข้างๆน้องสาว เขาก็เองก็เหนื่อยไม่แพ้กัน แต่แล้วเขาก็นึกถึงคำพูดของราชินีผีเสื้อ จงใช้หัวใจของเจ้า น้ำใส พี่สายลมพูดขึ้น ลองนึกดูสิ ตอนที่เราอยู่ด้วยกัน มีอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขที่สุด น้ำใสเงยหน้ามองพี่ชาย ตอนที่พี่สายลมเล่านิทานให้หนูฟัง ตอนที่เราช่วยกันรดน้ำต้นไม้ให้คุณแม่ แล้วก็ตอนที่พี่สายลมกอดหนูเวลาหนูกลัว พี่สายลมยิ้มออกมา ใช่แล้ว ตอนที่เราอยู่ด้วยกัน ดูแลกัน หัวใจของเราก็อบอุ่นใช่ไหมล่ะ ทันใดนั้นเอง น้ำใสก็สังเกตเห็นบางสิ่งที่อยู่ไม่ไกล มันคือดอกไม้ตูมดอกหนึ่ง มีสีขาวนวลเหมือนแสงจันทร์ มันเป็นดอกไม้เพียงดอกเดียวในทุ่งที่ดูแตกต่างจากดอกอื่นๆ พี่สายลม ดอกนั้น ทั้งสองรีบวิ่งไปดู พวกเขานั่งลงข้างๆ ดอกไม้ตูมดอกนั้น นี่ต้องใช่แน่ๆเลย พี่สายลมพูด แต่เราจะทำให้มันเบ่งบานได้ยังไง พวกเขาผลัดกันทำหลายวิธี ทั้งลองร้องเพลงให้ฟัง ลองพูดจาดีๆกับมัน แต่ดอกไม้ก็ยังคงตูมสนิทเหมือนเดิม น้ำใสรู้สึกผิดขึ้นมาจับใจ เป็นเพราะหนู เพราะหนูดื้อเอง เราถึงต้องมาลำบากแบบนี้ หนูขอโทษนะพี่สายลม พี่สายลมส่ายหน้าช้าๆ แล้วดึงน้องสาวกอดไว้แน่น ไม่ใช่ความผิดของน้ำใสคนเดียวหรอกนะ พี่ก็ผิดด้วยที่ตามใจเราจนเข้ามาลึกขนาดนี้ ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่ายังไง พี่ก็จะอยู่ข้างๆน้ำใสเสมอ เรารักกันนะ หนูก็รักพี่สายลมค่ะ น้ำใสพูดเสียงอู้อี้ซบหน้าลงกับอกของพี่ชาย ในวินาทีนั้นเอง วินาทีที่หัวใจของสองพี่น้องเต็มไปด้วยความรัก ความห่วงใย และการให้อภัยซึ่งกันและกัน พรึบ ดอกไม้แห่งแสงจันทร์ที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาก็เริ่มคลี่กลีบออกอย่างช้าๆ เปล่งแสงสีขาวนวลสว่างไสวไปทั่วทั้งทุ่ง แสงของมันอบอุ่นและอ่อนโยน ไม่ได้สว่างจ้าจนแสบตา แสงจากดอกไม้ได้ส่องไปที่พื้นดินเบื้องหน้า เผยให้เห็นทางเดินเล็กๆ ที่ทอยาวจากก้อนหินเรืองแสงสีเงินระยิบระยับ เป็นเส้นทางที่นำออกจากทุ่งดอกไม้ มุ่งตรงเข้าไปในป่า ทางกลับบ้าน สองพี่น้องอุทานออกมาพร้อมกันด้วยความดีใจ พวกเขาค่อยๆ เดินตามทางเดินแห่งแสงนั้นไปอย่างไม่ลังเล ก้อนหินเรืองแสงนำทางพวกเขาผ่านป่าที่เคยดูน่ากลัว บัดนี้กลับดูสวยงามและสงบเงียบ ภายใต้แสงจันทร์และแสงนำทางจากก้อนหิน พวกเขาเดินไปไม่นาน ก็เริ่มเห็นแสงไฟสีอมรำไรจากบ้านของพวกเขาอยู่ข้างหน้า และได้ยินเสียงของคุณพ่อกับคุณแม่ที่กำลังตะโกนเรียกชื่อพวกเขาด้วยความเป็นห่วง สายลม น้ำใส อยู่ไหนลูก คุณพ่อ คุณแม่ พวกเราอยู่นี่ครับ ค่ะ สองพี่น้องตะโกนตอบกลับไปสุดเสียง แล้วออกแรงวิ่ง ทันทีที่พวกเขาวิ่งพ้นแนวป่าออกมา แสงจากก้อนหินเรืองแสงบนทางเดินก็ค่อยๆ ดับลงทีละดวงทีละดวง จนหายไปหมด ราวกับว่าเส้นทางมหัศจรรย์นั้นไม่เคยมีอยู่จริง คุณพ่อกับคุณแม่รีบวิ่งเข้ามากอดลูกทั้งสองไว้แน่นด้วยความดีใจและโล่งอก หายไปไหนกันมาลูก พ่อกับแม่เป็นห่วงแทบแย่ คุณแม่ถามพลางลูบหัวลูกทั้งสองน้ำตาคลอเบ้า พวกเราไล่ตามผีเสื้อสวยๆ ตัวหนึ่งเข้าไปในป่า เราก็หลงทางครับ แต่เราก็หาทางกลับมาได้ครับ พวกเขาไม่ได้เล่าเรื่องราชินีผีเสื้อหรือดอกไม้แห่งแสงจันทร์ เพราะรู้ดีว่าคงไม่มีใครเชื่อ และมันก็คงเป็นความลับอันแสนวิเศษระหว่างพวกเขากับป่าสายรุ้งตลอดไปละค่ะ คืนนั้น หลังจากอาบน้ำและทานข้าวเย็นอุ่นๆ เสร็จแล้ว สองพี่น้องก็เข้านอนบนเตียงนุ่มๆ ของตัวเอง น้ำใสซุกตัวเข้าหาพี่ชาย แล้วกระซิบเบาๆ ว่า พี่สายลม ต่อไปนี้น้ำใสจะเป็นเด็กดี จะไม่ดื้อกับพี่สายลมแล้วนะคะ พี่สายลมลูบหัวน้องสาวเบาๆ พี่ก็จะเป็นพี่ชายที่ดีที่สุดของน้ำใสเหมือนกัน ทั้งสองกอดกันกลมก่อนจะหลับใหลไปด้วยความอ่อนเพลีย แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น ที่นอกหน้าต่าง แสงจันทร์ส่องเข้ามาอย่างนุ่มนวล และมีผีเสื้อสีรุ้งตัวเล็กตัวหนึ่งบินมาเกาะที่ขอบหน้าต่างครู่หนึ่ง ราวกับจะมาส่งสองพี่น้องเข้านอน ก่อนจะขยับปีกบินหายลับไปในความมืดของราตรี และนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่า ความรักและความสามัคคีของพี่น้อง คือแสงสว่างที่วิเศษที่สุด ที่สามารถนำทางเราผ่านพ้นความมืดมิด และความกลัวได้เสมอเลยล่ะค่ะ จบบริบูรณ์